สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fonkaew Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการหาของฟรีกันอีกแล้วเนาะก็วันนี้นะคะอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้หูฟังในการพากย์เนาะหูฟังหูฟังเนี่ยก็ขัดข้องนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย กดไปที่ World นะคะ แล้วก็กดไปที่ My House นะคะ เป็นแบบใหม่เนาะแล้วก็กดเล่นได้เลยนะคะ กดได้เลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กดเข้ามาแล้วก็จะรอนานหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะ ให้เรานะคะกดผิดนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปดู quest กันก่อนเนาะ ก็ map ก็สวยอยู่พอตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา map นี้มาทำ vlog ด้วยเนาะ โอเคนะคะ เริ่มจากแรกให้เราไปกดไปดู quest ของเราก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ ไปที่ห้องนั่งเล่นของ My House นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านเลยเนาะ ตรงนี้เราก็กดเปิดประตู แค่นี้นะคะสำเร็จแล้วเนาะ กดรับ quest ได้เลยค่ะ กดรับ quest เสร็จเราก็จะไปเซลฟี่ทีวีในห้องนั่งเล่นของ My House นะคะ นี่ค่ะทีวีก็อยู่ตรงนี้นะ เราจะเปิดเป็นเซลฟี่นะคะ ไม่ใช่โหมดถ่ายรูปปกติแบบนี้ เซลฟี่อย่างนี้เลย แล้วก็ไปถ่ายรูปกับทีวีค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็กดรับ quest นะคะ แล้วก็กด แล้วก็ไปโหมดแก้ไขของ My House เห็นไหมว่ามันจะมีตรงนี้อยู่ ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บแค่นี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยเนาะ ก็แบบธรรมดาธรรมดานะคะ แค่นี้นะคะ กดรับ quest เลยค่ะ กดรับ quest นะคะ แล้วก็จะได้ แล้วก็จะไปอบคัพเค้กด้วยเตาอบนะคะ ให้เราเดินไปเลยนะคะ เดินไป แล้วก็กดตรงนี้ก่อนเนาะ ค่อยกดตรงด้านล่างนั้นนะคะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถอบคัพเค้กได้แล้วเนาะ แล้วก็จะเอาไก่ออกก่อนเนาะ แล้วก็กดรับ quest ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่แปรงสีอ่างแปรงสีฟันในอ่างอาบน้ำของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เดินไปสุดๆเลยเนาะ เออบักนิดหน่อยนะคะ เดินไปสุดๆ แค่นี้นะคะ ก็แบบเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ แค่นี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยเนาะ น่าทำ vlog มากๆเลยเนาะ แบบมันมีทุกอย่างจริงๆ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ทุกคนออกมานะ แล้วก็ไปรับ quest เลยค่ะ รับ quest เสร็จนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปพบกับไอตัวเอเลี่ยนหน้าบ้านนะคะ ไอตัวเอเลี่ยนหน้าบ้านมันน่าจะมีอยู่แหละ นี่เห็นไหมตัวนั้นน่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดยกเลิกนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็กดสำเร็จ กดไปดูเครื่องขายสินค้าหน้าบ้านนะคะ ก็เดินมาอีกนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เอาอันไหนก็ได้เนาะ เราจะเอาอันแรกนะคะ แล้วมันก็จะวาร์ปไปที่ไหนที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เออแต่มันก็จะมีคัดลอกลิงก์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปนะคะ กดรับ quest นะคะ quest ต่อไปก็ให้บันทึก My House ของคุณ ก็แค่ กด เอยเราจะเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านก่อน เข้าบ้าน เอ๊ะ เข้าบ้านเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดตรงโหมดแก้ไขนะ แล้วก็กดบันทึกแผนที่นะคะ กดได้เลย แล้วก็กดโอเค กดโอเคสองรอบเนาะ แค่นี้นะคะ มันก็จะเสร็จแล้ว เราก็ไปรับ quest ได้เลยนะคะ รับ quest ได้เลย quest ต่อไปนะคะก็คือไปที่บ้านต้นไม้ในสวนหลังบ้านนะคะ ให้ทุกคนออกจากบ้านมาก่อนเนาะ ออกจากบ้านมาปุ๊บนะคะ เราเนี่ยนะคะก็จะไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่สวนหลังบ้านเลยเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะมีบ้านต้นไม้นะคะ ให้ทุกคนกระโดดเข้าไป อึ๊บ แค่นี้นะคะ แค่นี้เลย แล้วทีนี้ก็กดรับ quest นะคะ แค่นี้ก็จะได้ตัวเอเลี่ยนตัวนั้นมาแล้วนะคะ กดรับแบบรัวๆได้เลยนะคะ กดรับเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เลยเนาะ แล้วก็กดออกจากห้องนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ตัวตัวที่มันเป็นเอเลี่ยนมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ ใส่ได้เลย คือน้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ อ่านี่นะคะ คือน้องน่ารักมาก หนึ่งร้อยเพชรนะคะ ใครอยากทำก็ไปทำกันได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เลย เดี๋ยวเราไปบันทึกน้องตัวนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย